โอเค ก็สวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ha1o นะครับสำหรับคลิปนี้เรามาอยู่ที่เกม Ragnarok Online Server Gravity Server Classic นะครับผม สำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมจะมาทดสอบการ์ด Mimic นะครับที่เวลาเราฆ่ามอนเนี่ยจะมีโอกาสตกในส่วนของ โอ บู Box นะครับผม อ่าเป็นการ์ดตัวนี้นะครับผมซึ่งผมอะใส่ในส่วนของประดับนะครับที่เป็นในส่วนของคลิป นะครับก็จะกลายเป็นคลิป Mimic นะครับผมราคาที่ผมซื้อไว้ประมาณสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยประมาณ สาม เอ็ม แต่ว่าราคาปัจจุบันเนี่ยผมยังไม่ได้ไปเช็คว่าตอนนี้ราคาเท่าไหร่นะครับจากนั้นผมก็เลยทำการทดสอบดูครับว่าถ้าเกิดผมฟาร์มสิบเร่งเนี่ย ผมจะได้กี่กล่องนะครับ โดยที่ผมฟาร์มอยู่ที่ดันกิฟนะครับที่ผมเลือกมาฟาร์มที่นี่ก็เพราะว่าการ์ดเนี่ยมันจะมีประสิทธิภาพต่อเมื่อเวลาเราฆ่ามอนเยอะๆหรือว่าฆ่ามอนตายไวๆเนี่ยฆ่ามอนจำนวนมากๆก็จะมีโอกาส drop ในส่วนของโอบูบ็อกมากยิ่งขึ้นนะครับมากกว่าการที่เราไปเดินตีมอนทีละตัวนะครับผม ผมก็เลยลองฟาร์มอยู่ที่เนี่ยจำนวนสิบเร่งนะครับโดยผมไม่ได้ฟาร์มวันเดียวนะครับผมฟาร์มหลายวันวันละเร่งวันละสองเร่งนะครับสรุปแล้วเนี่ยครบสิบเร่งปุ๊บผมก็เลยมาทำคลิปนะครับก็ก่อนที่จะไปดูคลิปเนี่ยถ้าเกิดใครชอบคลิปแนวนี้นะครับแนวทดสอบไอเทมต่างๆเนี่ยก็สามารถกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจไว้ให้ผมได้นะครับผม โอเคส่วนสิบเร่งเนี่ยผมได้กี่กล่องเรามาดูกัน นี่นะครับผมก็จะเห็นว่าผมมีโอบูบ็อกอยู่ในตัวสิบสี่กล่องนะครับมา สิบเร่งเนี่ยผมได้สิบสี่กล่องถือว่า สำหรับตัวผมผมมองว่ามันน้อยนะเพราะว่า ราคากล่องหนึ่งอ่ะตอนนี้มันไม่ถึงหมื่นนะครับมันประมาณ เก้าพัน แปดพัน เจ็ดพัน ได้มั้งผมไม่แน่ใจยังไม่ได้ไปเช็คราคาเลยแต่ว่าราคาที่ผมเช็คเมื่อสามวันก่อนเนี่ยเขารับมันอยู่ที่ประมาณกล่อง เจ็ดพัน นะครับผม ผมมีสิบสี่กล่องเนี่ยก็อยู่ที่ เก้าหมื่นแปดพัน เซนนีนะครับผมยังไม่ถึงแสนเลยหรือตีกลมๆไปก็แสนเซนนีนะครับผม แต่กว่าที่เราจะได้แสนเซนนีเนี่ยเราต้องใช้เวลาฟาร์มสิบเร่งนะครับผมว่ามัน ไม่ค่อยจะคุ้มค่าเท่าไหร่นะครับผม ซึ่งตอนที่ผมลองมาฟาร์มที่นี่เนี่ยบางเร่งมันก็ไม่ drop สักกล่องเลยบางเร่งก็ drop แค่หนึ่งกล่องบางเร่งก็ drop สองกล่องนะครับผมแต่มากสุดที่ผมเคยได้เนี่ยจะอยู่ที่เร่งละสองกล่องนะครับผม แล้วก็มันจะมีอยู่เร่งหนึ่งที่ผมไม่ได้เลยนะครับ ที่เหลือก็จะได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง กล่องโดยประมาณนะครับผม ก็อันนี้ครบสิบเร่งนะครับได้อยู่ที่สิบสี่กล่องสิบเร่งเนี่ยกินเวลาอยู่ที่ประมาณห้าชั่วโมงนะครับซึ่งเพื่อนๆได้เท่าไหร่กันบ้างเนี่ยลองคอมเมนต์กันได้นะครับว่าใครไปฟาร์มที่ไหนหรือฟาร์มอะไรเนี่ยแล้วมันได้เยอะนะครับผม อันนี้ผมใส่แค่ประดับข้างเดียวนะครับผมไม่แน่ใจว่าถ้าใส่สองข้างจะมีโอกาสเพิ่มขึ้นหรือเปล่าแต่จากที่หาข้อมูลเนี่ยถ้าใส่สองข้างโอกาสจะคูณสองนะครับ ส่วนอันเนี้ยเดี๋ยวลองดูอีกทีนึงนะครับเดี๋ยวหาเวลาแล้วเดี๋ยว ลองดูอีกทีนึงว่าถ้าเกิดใส่สองกล่องจะได้สองเท่าจริงไหมนะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆที่ผมมาทดสอบการ์ด Mimic นะครับผมว่าได้กี่กล่องนะครับคลิปนี้ก็น่าจะมีเนื้อหาประมาณนี้นะครับผมก็คลิปนี้ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับถ้าเกิดใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับแล้วก็ไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรหรือคลิปไหนก็ฝากเพื่อนๆติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ